สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
รักทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยครับผม ซาบซึ้งใจมากเลย ครับ ซาบซึ้งใจเมื่อกี้เหลือบมองไปเห็นแม่ มองไปเห็นแม่ ตอนนั้นผมหัดดีดกีตาร์ใหม่ๆผมดีดกีตาร์ทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วแม่ก็ตะโกนว่ารำคาญ ใช่ ทุกวันนี้ก็เดินทางมาเป็นนักร้อง ปลดหนี้ปลดสินให้แม่โดยมีพี่ๆทุกคน แม่มาดูด้วย ให้แม่มาดู
ผู้ชายเสียน้ำตาเลยเนี่ยเห็นไหม
ยังไม่ร้องยังไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
บิวบิวเยอะๆเดี๋ยวก็ร้องเองแหละ เชื่อฉันเขา sensitive
ตอนนั้นดีดกีตาร์แบบ ทั้งวันทั้งคืนเลย ดีดกีตาร์ทั้งวันทั้งคืนจนนิ้วแตกนิ้วด้าน แม่ก็ตะโกนมาบอกว่า พอได้แล้วรำคาญ ก็เป็นธรรมดาในวัยรุ่น มีความฝันลมๆแรงๆ ทุกวันนี้ผมเดินทางมาไกลมากไม่คิดว่าจะมีคนรักผมไม่เคยรู้จักคำว่า meeting เลย ผมไม่เคยรู้จักคำว่า meeting ว่าอ๋อต้องมีแฟนคลับมาทำกิจกรรมถ่ายรูปแล้วก็เราเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็แบบอบอุ่นด้วยกันผมไม่เคยคิดแบบนั้นนี่มันเกินความฝันแล้วนะครับอันนี้ครั้งที่2แล้วก็ยังสุดยอดอบอุ่นในใจเหมือนเดิมผมยังจำได้ทุกๆ meeting ทุกๆคนที่มอบสิ่งดีๆให้กับผมนะครับ ก็ ผมเดินทางมา23ปีแล้ววันนี้ ทำความฝันเป็นทีละขั้นทีละขั้นจนสำเร็จขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่รักออฟที่มองเห็นในตัวออฟนะครับผมไม่ใช่คนหล่อหรือมีความสามารถอะไรหรอกผมเป็นคนโชคดี ผมเป็นคนที่โชคดีมากกว่าโชคดีที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีมีพี่มีน้อง ที่ผลักดันกันดีแล้วก็ มี FC ที่ดีมากๆนะครับ ที่รักกันมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณมาก ก็ทุกๆโน้ตช่วงแรกๆนะผมแต่ช่วงหลังผมขออภัยไม่ได้เก็บโน้ตแล้ว ช่วงแรกที่มี FC สมมตินะมี FC มาใหม่ๆผมเก็บโน้ตนั้นไว้แบบเยอะมากเลยผมจะไปอ่านช่วงอายุ25ปี ตอนนั้นผมอัดคลิปตอนอายุ19ถามตัวเองตอนอายุ25ปีว่า ไอ้ที่เดินทางมาทั้งหมด25ปีมันถึงหรือยังมันเป็นขั้นตอนถึงไหนบ้างแล้ว ก็ถ้ายังติดตามกันอยู่อีก2ปีก็จะเห็นคลิปนั้นผมโต้ตอบกับตัวเองตอนอายุ19ปี ก็จะได้เห็นแล้วก็ผมจะอ่านโน้ตช่วงแรกที่พี่ๆ FC ส่งมาให้นะครับ ก็นี่คือเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่พูดให้ฟังนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่า ปลาบปลื้มใจแล้วก็อบอุ่นในหัวใจไปอีกงานนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ Love you
เดี๋ยวทีมงานสตาฟเดี๋ยวเชิญขึ้นเวทีหน่อยค่ะ
ถ่ายภาพ